แม่โบคะลูกน้อยวัยทารกแรกเกิดสะอึกบ่อยมากเป็นเพราะอะไรคะแล้วจะต้องดูแลช่วยเหลือลูกยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปนะคะกดติดตามกดหัวใจนะคะกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะเพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กยิ่งตั้งครรภ์หลังคลอดแล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะคะกดแล้วเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะไปเลย สวัสดีค่ะวันนี้พบกับแม่โบนะสุภาพรเรียงหาพยาบาลวิชาชีพค่ะอาการสะอึกของลูกนะคะสามารถเจอได้เมื่อลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณตั้งแต่ทารกแรกเกิดจนถึงประมาณสัก 2-3 เดือนเมื่อย้อนกลับไปตอนที่ลูกอยู่ในท้องของคุณแม่ก็จะมีอาการสะอึกเกิดขึ้นเมื่อคุณแม่ท้องได้ประมาณสักเดือนที่ 7 เดือนที่ 8 เดือนที่ 9 พอคลอดออกมานะคะก็ยังจะเจออาการสะอึกนี้นะคะกับลูกของคุณแม่ได้ก็ราวๆประมาณสัก 2-3 เดือนนะคะโตขึ้นนะคะอาการสะอึกก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปเองทีนี้นะคะคุณแม่ก็คงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วเจ้าอาการสะอึกเนี่ยค่ะมันเกิดจากอะไรนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่านี่นะคะกระเพาะลูกค่ะเล็กจึงเดียวคุณแม่ดูเนาะที่อายุ 1 วันนะคะกระเพาะลูกของคุณแม่เนี่ยค่ะขนาดเท่าลูกแก้วสามารถจุนมได้ครั้งละประมาณ5 ซีซีเมื่อลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณ3วันนะคะขนาดกระเพาะใหญ่ขึ้นมานิดนึงสามารถจุนมได้ครั้งละประมาณ25 ซีซีและเมื่อลูกของคุณแม่นะคะอายุประมาณสัก10วันนะคะกระเพาะก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นสามารถจุนมได้ครั้งละประมาณ 45-60 ซีซีหรือราวๆประมาณสักออนครึ่งถึง2ออนนะคะทีนี้การสะอึกของลูกนะคะเกิดจากการที่ลูกนะดูดนมเข้าไปนะคะจนเต็มกระเพาะนะคะและทีนี้กระเพาะเมื่อมันมีการขยายนะคะจากการที่นมเข้าไปในกระเพาะใช่ไหมคะมันก็จะดันให้กระบังลมนะคะมีการยกสูงเกิดขึ้นก็เลยจะทำให้ลูกนะคะมีเสียงเกิดขึ้นแล้วก็คือแสดงอาการออกมาเป็นในรูปของการสะอึกนั่นเองทีนี้นะคะแล้วคุณแม่จะช่วยลูกอย่างไรเมื่อลูกนะคะมีอาการสะอึกนะคะนั่นก็คือให้คุณแม่ค่ะจับลูกเรอเพื่อไล่ลมนั่นเองนะคะเนาะทีนี้ในส่วนของการจับเรอมันก็มีหลากหลายท่านะคะแต่ว่าท่าที่ค่อนข้างที่จะช่วยทุเลานะคะอาการแบบสะอึกได้ดีแบบมากๆเลยนะคะนั่นก็คือท่าอุ้มพาดบ่า ง่ายๆเลยเวลาที่คุณแม่นะคะจะเอาลูกอุ้มพาดบ่านะคะก็คุณแม่ก็เอาผ้านะคะมารองตรงบ่าของคุณแม่นิดนึงนะคะในลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นคุณแม่ก็อุ้มนะโดยที่ให้ในส่วนของ อกของน้องนะคะอยู่ตรงบริเวณบ่าของคุณแม่นะคะในลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะลูบขึ้นนะคะหรือว่าลูบลงก็ได้นะคะเนาะใช้ระยะเวลาในการอุ้มนะคะเพื่อไล่ลมนี้นะคะหรือว่าจับลูกเลยนะคะประมาณสัก 10-15 นาทีนะคะคุณแม่ก็จะสังเกตเห็นว่าอาการที่ลูกสะอึกนะคะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็หายไปนะคะและหากคุณแม่นะคะถามว่าแล้วเรานะคะจะต้องอุ้มลูกนะคะจับเรอแบบนี้ค่ะจนถึงเมื่อลูกของคุณแม่อายุเท่าไหร่นั่นก็คือต้องบอกว่าก็ประมาณ 4-6 เดือนนะคะเด็กบางคนคืออาจจะต้อง จับลูกเรอนะคะจนถึงประมาณ4เดือนนะคะหรือว่าเด็กบางคนก็อาจจะต้องจับลูกเรอนะคะจนถึงประมาณสัก 5-6 เดือนนะคะเนาะก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของคุณแม่เรอได้แล้วในตอนนั้นคุณแม่ก็ไม่ต้องจับลูกเรอนั่นเองค่ะ